สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กไข่ใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ วันนี้จะอบให้ดูถึง2แบบค่ะ ทั้งแบบที่ใช้เตาอบแล้วก็แบบที่ใช้เตาแก๊สนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเค้กนุ่มมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำใบเตยไปล้างนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เอ๋ใช้อยู่ที่ประมาณ 20 ใบนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ลงในโถปั่นค่ะ ค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 200 มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำมากรองค่ะ ค่ะ เมื่อกรองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ ค่ะ วันนี้มาปั่นให้ดูนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามว่าทำยังไงให้ได้น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ ก็ทำตามคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำน้ำมันดอกทานตะวันอุ่นค่ะ 50 กรัมใส่ลงในชามผสมนะคะ ตามด้วยแป้งเค้ก 100 กรัมค่ะ ร่อนใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อันนี้เราสามารถใช้พายซิลิโคนช่วยก็ได้นะคะ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ ระหว่างแป้งกับน้ำมันไม่ให้เห็นแป้งเป็นเม็ดขาวๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำใบเตยลงไป 80 มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของน้ำใบเตยนะคะ ถ้าเราต้องการให้สีเขาเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย เราก็นำไปปั่นหลายๆรอบนะคะ สักประมาณ 2-3 รอบนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็คนเขาเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ไข่แดงค่ะ วันนี้เอใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ จำนวน 6 ฟองค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนตะล่อมจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ทีนี้สีของใบเตยนี่เราสามารถเพิ่มความเข้มข้นของสีได้โดยการใส่สีผสมอาหารลงไปนิดหน่อยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครทำเค้กใบเตยขายเนี่ยควรจะหยดสีลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสีของใบเตยเวลาที่ขนมเย็นแล้วเนี่ยสีเขาจะ drop ลงเนาะ หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เรามาดูในส่วนของไข่ขาว เราใช้ไข่ขาวเบอร์2เช่นเดียวกัน 6 ฟองนะคะ ใส่ลงในโถตีค่ะ ค่ะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางนะ ค่ะ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำมะนาวลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ตีต่อจนเริ่มขึ้นฟองละเอียดเราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป 80 กรัมค่ะ ค่ะ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆสลับกับการตีแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่น้ำตาลหมดแล้วนะคะ เราก็ตีต่อจนเขาตั้งยอดอ่อนเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ตีเขาประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ เราปิดเครื่องตีนะคะ แล้วลองจิ้มไข่ขาวขึ้นมานะคะ ตั้งยอดประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตักไข่ขาว1ส่วนค่ะ ใส่ลงในส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเราค่อยๆตะล่อมแบบเบามือนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าตะล่อมแรงเกินไปเนี่ย ฟองอากาศเขาแตกตัวเนี่ย ขนมของเราก็จะมีเนื้อที่หยาบขึ้นนะคะ อันนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ค่ะ เมื่อตะล่อมเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเทในส่วนนี้นะคะ กลับลงไปในโถของไข่ขาวที่เหลือค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ อันนี้เราตะล่อมแบบเบามือนะคะ เราก็พยายามควักเอาด้านก้นโถขึ้นมาด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วเราจะเทใส่ถาดนะคะ เราจะใส่ถาด 6x6 นิ้วนะคะ กรุกระดาษไขให้เรียบร้อยเนาะ ตัวเบตเตอร์จะได้ทั้งหมด2ถาดนะคะ ถาดหนึ่งเดี๋ยวเราจะอบด้วยเตาอบเนาะ ที่เหลือแล้วเดี๋ยวเราจะอบด้วยเตาแก๊สค่ะ ค่ะ อันนี้เขย่านะคะ เคาะเอาไล่ฟองอากาศออกนะคะ ค่ะ เราสามารถใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ เขี่ยเขาตามภาพค่ะ เพื่อให้หน้าเขาเนียนมากขึ้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็นำมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้นะคะ ค่ะ วางลงบนขนมของเราได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ เราเคาะไล่ฟองอากาศอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วนำไปอบรองน้ำนะคะ อุณหภูมิ 140-150 องศาเซลเซียส ประมาณ 50 นาที หรือจนกว่าเขาจะสุกนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านต่างกันนะคะ สุกออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถนำออกจากพิมพ์ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็แกะกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูเนื้อด้านข้างดูนะคะ ค่ะ เนื้อด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ เนื้อขนมตัวเค้กไข่ของเราจะนุ่มเด้งมากๆนะคะ ในส่วนของแบตเตอร์อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราจะใส่พิมพ์เค้กปอนด์แบบนี้ค่ะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ มีพิมพ์ขันข้าวก็สามารถใช้ได้ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็วางด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำไปอบนะคะ ด้วยเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สของเราเนอะ เรานำหม้อตั้งแล้วก็เอาตะแกรงวางรองด้านล่างแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็วางพิมพ์ของเราลงไปแล้วปิดฝาค่ะ เราจะอบด้วยไฟอ่อนนะคะ ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ อันนี้แล้วแต่ความร้อนของเตาแต่ละบ้านนะคะ ออกมาก็ได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของเค้กไข่ที่เราอบด้วยเตาอบเดี๋ยวเอจะตัดให้ดูเนื้อด้านในนะคะ ค่ะ ตัวเค้กนะคะจะฟูนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็จะมีความเด้งด้วยตามสไตล์เค้กไข่นะคะ อันนี้นี่คือถ้าเพื่อนๆชอบให้เขามีกลิ่นหอมมากขึ้นก็สามารถใส่เป็นกลิ่นใบเตยหรือว่ากลิ่นวานิลาก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ เนื้อเค้กก็จะนุ่มมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กไข่วันนี้นะคะ วันนี้มาทำให้ดูกัน2แบบเลยค่ะ ทั้งแบบที่ใช้เตาอบแล้วก็แบบที่ใช้เตาแก๊สอบนะคะ เราไม่มีเตาอบเราก็สามารถทำเค้กได้ค่ะ ตามคลิปที่ทำให้ดูเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะใช้กระทะก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูเค้กไข่วันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ